อภิมหาอมตะจารึกครั้งยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน ประสูติ ตรัสรู้ ปรินิพพาน แสดงพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร โอวาทปาติโมกข์เผยแผ่พระพุทธธรรม รวมทุกมหาความสำคัญยิ่ง ในอมตะมหายันข้าควรแผ่นดิน จารึกบนแผ่นทองเหลือง ขนาดกว้าง สี่สิบ สูง เจ็ดสิบแปดจุดเก้า เซนติเมตร ทุนทรัพย์ร่วมเป็นเจ้าภาพ จารึกพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ลานทองคำฉบับที่สอง เพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับอมตะมหายันค่าควรแผ่นดินหนึ่งแผ่น พร้อมจารึกชื่อสกุลเจ้าภาพตามลำดับหมายเลขแผ่นยัน ร่วมจารึกพระพุทธธรรมวันนี้ ร่วมรำลึกในพระพุทธคุณ อมตะมหากุศลค่าควรแผ่นดิน